สวัสดีนะครับ วี ไนน์ Race Shop นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พาไปรับชมตัวอย่างหน้าร้านกันนะฮะ วันนี้ลูกค้าเอา Mazda สาม Sky ตัว บี เอ็น นะครับ ก็เป็นตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับ ก็คือ Minor Change นั่นแหละ แล้วก็เลขไมล์ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้น เดี๋ยวไปดูกันเลย นะครับ เท่าที่มองอยู่ตอนนี้สภาพสวยนะ นะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน คันนี้เป็นตัว บี เอ็น จะเป็นตัวเบรกมือไฟฟ้า นะครับ ซึ่งตัวแรกจะเป็นโฉม บี เอ็ม M Man นะครับ แล้วก็ต่อด้วย บี เอ็น นะฮะ ที่ยังคงเป็นตัว Skyactiv Gen แรกแล้วกัน แล้วพอต่อมาเนี่ย ปัจจุบันเนี้ย ก็จะกลายเป็นตัว บี พี ไปแล้วนะครับ บี พี ก็คือเป็น New แล้วอะเปลี่ยนทั้งหมดเลย ก็คือเปลี่ยนทั้งตัวถังเปลี่ยนอะไรใหม่หมด ช่วงล่างก็ไม่เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่เครื่องยนต์เนี่ยก็ยังใช้ บล็อกเดิม แต่มีการปรับแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมแล้วกัน แต่ยังคงเป็นพื้นฐาน Skyactiv สองจุดศูนย์ ลิตร พื้นฐานไส้ คล้ายๆของเดิมพูดแบบนี้แล้วกัน มาดูคันนี้ดีกว่า นะครับ ผมว่าโฉมนี้สวยนะอ่ะให้ดูกันนิดนึงด้านข้างก่อน นะอ่ะนี่นะครับ เป็นตัวนี้นะ ตัวนี้ได้เริ่มมาเป็นตัวห้าประตูแล้วก็สีสีนี้ก็สวยนะ ดูแบบ ไม่ตกไม่ตกรุ่นอ่ะ ไม่เก่าอ่ะนะครับ มาดูคร่าวๆให้ลูกค้าแล้วกันอ่ะผมขอดูหน่อย น็อตฝากระโปรง ไม่ได้ขยับนะครับ เดิม ดูเนี่ยตะเข็บต่างๆ ตรงนี้นี่ เส้นนี้นะ สวย ใช้ได้ อ่าคานนุ่งคานหน้าโอเค คานล่างข้างในผ่าน มองด้วยตาเปล่านะ ไม่ได้รู้สึกว่ามีขันมาแล้วก็แปลกๆ อันนี้สำคัญ อ่า ฝั่งนี้ก็ไม่มีนะ อันนี้ผมก็จะพูดเลยตามจริงนะครับ ถ้าเจออะไรสงสัยผมพูดเลยนะ นะครับ เจ้าของรถจะได้สบายใจนะครับ แล้วก็ จะได้รู้ไปเลยอ่ะ อืม อันนี้มีสักๆหน่อย อืม อันนี้มีสักๆหน่อย มีข้างหน้านี่มีสักๆมาหน่อย ขอดูก่อนยังไม่ฟันธงนะ แต่ข้างในสวยแน่นอน ข้างในสวยแน่นอน ขอดูก่อน พลาสติกซุ้มล้อนี่ใหม่กิฟเลยฮะ อืม ตัวนี้ใหม่เลย เดี๋ยวไปลองขับกันด้วย อ่ะ เท่าที่ดู สภาพโดยรวมก็ผ่านนะ ผมว่า นะครับ ถามว่า สติกเกอร์อะไรก็ยังอยู่หมดอ่ะ อืม อ่า แต่รูดไปอย่างนี้ รูดไปอย่างนี้ รูอ่ะกลม ผมว่าคันนี้มีเก็บสีมาบ้าง นิดหน่อย ช่างมันครับ รถมือสองอย่าไปคิดเยอะ แต่ว่า ตัวโครงโดยรวมเนี่ย อ่าเนี่ย ตะเข็บอย่างเงี้ย เออ อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยจิกดูเนี่ยมันจะเล็บมันจะยุบได้เห็นนะ อันนี้เป็นตะเข็บเดิม เนี่ยเดิมโรงงาน เพราะถ้าทำใหม่มันจะเป็นตะเข็บแข็งเพราะนั้นคันนี้น่าจะมีแค่อาบน้ำทำสีมา เป็นละอองสีติดนิดหน่อยเท่านั้นนะครับในส่วนของภาพรวม แท่นเครื่อง เริ่มทรุดลงไปประมาณนึงแต่ยังพอใช้ได้อยู่อย่าเพิ่งไปรีบเปลี่ยน ได้มือสองมาควร reset พวกของเหลวถ้าไม่ชัวร์ สายพาน ส่องไกลๆหน่อยนะมองยากนิดนึง ตาเปล่า ได้อยู่ แต่ถ้าเราไม่รู้ประวัติหรือไม่มีประวัติ ถามว่าวันนี้สายพานมันเกินสามปีแล้วอะราคาเปลี่ยนมันไม่ได้แพงไง สองเส้นเนี่ยมันประมาณ สองพัน ต้นที่ร้านเปลี่ยนอยู่นะครับ ก็แนะนำโละไปดีกว่านะครับถึงไมล์มันจะน้อยก็ตามเพราะอย่าลืมพวกนี้มันเป็นอุปกรณ์ยางนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าบางอย่างเวลามันขาดมาเนี่ยมันไม่คุ้ม นะครับเปลี่ยนทีนึงก็อยู่กันทีเป็นแสนโลนะครับแล้วรถบางคันใช้น้อยนะครับเดี๋ยวไปดูค่อยไปดูว่าไมล์คันนี้จริงไม่จริงแล้วกัน น้ำมันเครื่องดูนักหน่อย คือยังไงถ้าซื้อมาเนี่ยถ้าซื้อตรงซื้อเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บิ้วมาอยู่แล้วล่ะพูดตรงๆเขาล้างมาแล้ว อ่าดูจากก้านวัดก็ไม่ได้โทรมนะครับไม่ได้เหลืองติดไม้ไปเลยนะ โอเค อ่ะประมาณนี้ อันนี้หมุด หมุดก็เหมือนเดิมนะ อืมไม่ได้ไม่ได้ยิงออกนะติ๊กกงติ๊กเกอร์อยู่หมดนะครับ อ่ะไปลองกันดีกว่าครับ เบื้องต้นคันนี้อาการประจำรุ่นดีกว่า สามสกายเนี่ยถ้าช่วงล่างดัง ผมจะให้เช็คตัวแม่ปั๊มเบรก อย่างคันนี้ ข้างนี้ นิดนึงเบาๆวันนี้ไม่เป็นไรผมว่าอันนี้ปกติ แต่เมื่อกี้ช่างเอกมาดูให้ นี่ อันนี้ชัด ข้างขวาดังนะครับแม่ปั๊มเบรกนะครับนะฮะ สีตัวถังอ่ะดูให้หน่อยแล้วกันนะเอาโดยรวมก่อน หัวตรง body ตะเข็บน็อตพวกนี้ดูตาเปล่ากวาดกวาด ไม่เคยถอดแต่มีละอองสีแหละเท่าที่เห็นมี รถมีอาบน้ำมานิดหน่อยนะครับข้างในนี่เนียน อันนี้เนียนไม่สาก นี่ไม่สากนะ อ่าตรงเนี้ย มีนิดนึงอย่างที่บอก เขาน่าจะมีเก็บภายนอกมาสีอะนะครับ แต่ใสนะเสียง นี่อันนี้ไม่มีแผ่นแปะอยู่ใสนะ ได้นะครับโดยรวมผ่านผ่านนะครับ ฝาท้ายดูให้อีกทีนึงนี่ครับ อ่าฝาท้ายโอเค ตะเข็บดี นะครับอืมเนี่ยมีแหละรถมีอาบน้ำมา มันเป็นเศษละอองสีเฉยๆ เอาเป็นว่าเขาเก็บเพื่อให้เป็นสีมันสวย ไม่ได้เป็นเพราะว่ารอยชนอะไรมานี่เนี่ยตะเข็บพวกนี้ ได้อยู่ สองข้างเหมือนกันดูง่ายๆบ้านๆ เห็นไหมสามเมตร เส้นนี้ ดูสามเมตร เหมือนไหมเหมือน นะครับจบนะครับนะ ภายในอ่ะจริงๆถ้าจะดูเนี่ยเขาจะดูหลุมยางอะไหล่สมัยก่อนนะ แต่เดี๋ยวนี้มันต้องบอกว่าถ้าเกิดชนแล้วทำมันเนี้ยๆมันก็ดูไม่ออกหรอก เพราะมันต่อในจุดที่เรามองไม่เห็นนะครับอันนั้นจะลึก นะครับแต่ผมย้ำเสมอ จะซื้อรถต้องขับ อ่าถ้าขับแล้วดีก็คือจบขับแล้วรู้สึกไม่ใช่อย่าไปเอา อย่าไปฝืนนะครับ เจ็ดหมื่นกว่าโลจริงหรือเปล่าไหนดูซิ พวงมาลัยเนี่ย นิ้วลอยอย่างเงี้ยเห็นนะ อันเนี้ย คิดว่าไม่ใช่เจ็ดหมื่นโล น่าจะเกิน คิดว่าคิดว่า หัวเกียร์อย่างเงี้ยเห็นนะเห็นนะ เนี่ย อืม ผมคิดว่าไมล์คันนี้ไม่น่าจะใช่เจ็ดหมื่น นะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นรถที่ใช้มาเยอะมาก นะหรือถ้าไมล์ตรงเจ็ดหมื่นจริงก็คือเจ้าของก็ ใช้ลุยประมาณหนึ่งเลย นะครับ ลุยประมาณหนึ่งคือเป็นคนไม่ค่อยได้ดูแลสักเท่าไหร่ แต่ว่าถามว่าดูลายผ้าหลังคาเนี่ย ลายสวย สะอาด ไม่มีรอยถูรอยอะไรอันเนี้ยอันเนี้ยคือปกติ สวยปกติเลย แค่ผมสงสัยว่าเนี่ยนี่หัวเกียร์เนี่ย ร่องรอยตรงนี้กับเนี่ยเนี่ยมันมีขาดขาดแหว่งแหว่งเห็นนะ มันมีแตกแตกเห็นนะ เนี่ยแตกแตกเห็นนะ ซึ่งมันไม่ปกติตรงนี้แหละ อืม นะครับ เป็นตรงเป็นโนก็ได้อยู่ อ่านะครับ ขอดูแป้นเบรกนิดนึง อืมจะดูแป้นเนี่ยที่เท้าก็ ไม่ได้สึกอะไรนะอืม นะครับ ไม่คือไมล์ไม่เยอะมากแน่นอนคันนี้ นะครับถ้าเกิดเขาเขาสมมติเขากอไมล์มานะเขาก็คงไม่ได้กอมาเยอะ นะครับกอมานิดหน่อย นะครับประมาณนั้นแต่ถ้าไมล์ตรงก็คือเจ้าของไม่ค่อยได้ดู นะครับ มีรถ อ่ามี ซี เอ็กซ์ สาม เข้ามาครับเปิดไฟฉุกเฉินมาเลย ปทุมธานี อันนี้ไม่รู้น่าจะเป็นลูกค้า walk in เนี่ย นะครับอ่ะเราลุยคันนี้กันต่อ คันนี้ รถมีอาการดึงซ้ายอยากเปลี่ยนถ่ายของเหลวและเช็คช่วงล่างแก้ไขเลยช่างตรวจเช็คมีเสียงเบรกบูชปีกนกแตกลายงาแล้วโอเค นะครับกรองอากาศเป่าได้ สายพานตัวดันอ่าเห็นนะมีแตกเล็กน้อยเห็นป่ะน้องก็เช็คเจอเหมือนกันอันนี้แนะนำเปลี่ยนแบตเตอรี่ห้าร้อย ซี ซี เอ ก็คือผ่านนะครับ น้ำหล่อเย็นโอเคน้ำมันเบรกผ้าเบรกหน้าหลังโอเคนะครับ เรียบร้อยลูกค้ามีมัดจำมาเรียบร้อยลูกค้ามาใหม่นะครับ อ่าโอเคมาดูกัน เอส เอส ยู อันนี้ปกตินะครับ ถือว่าไม่มีโค้ดนะ เราเสียบเครื่องสแกนบางทีมันจะขึ้นนะครับไอ พี ซี เอ็ม ไม่มีนะครับ รถไม่มีติดโค้ดมานะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ถ้าตัวเลขจุดระเบิดสวย รถวิ่งดีก็คือไมล์เจ็ดหมื่นน่าจะแท้ แปลว่าอะไรเจ้าของเก่าแค่เป็นคนที่ ใส่หวงใส่แหวนหรือเปล่าเนี่ย ใส่แหวนนะเออบางคนใส่แหวนเนี่ยแล้วจับแล้วหัวเกียร์เป็นรอยเนี่ย แล้วก็มากำพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นคนมี accessory ที่มือเยอะ นะครับ รถมันก็จะเป็นรอยง่ายครับ แต่เท่าที่ผมดูตอนนี้ถ้าเป็นผมซื้อคันนี้มานะ ผม happy อ่า แต่ผมไม่รู้ราคานะ แต่ให้ผมซื้อคันนี้เล่นได้ เท่าที่ลองตอนนี้เล่นได้ ขึ้นมาติดเครื่องเดี๋ยวนั่งในรถ อาการสั่นเนี่ยก็ถือว่านิ่งนะครับ ผ่าน รอนิดนึงครับ ไหนลองเบิ้ล อ่า เสียงเครื่องหึงนิดนึง นะครับ หึงนี่ก็บางทีท่อลงท่อร่วมสกปรกหัวเทียนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย นะครับ มันก็จะทำให้ดังได้หรือคอมเพรสเซอร์แอร์อ่าเดี๋ยวลองเร่งให้ เบนซินต้องลองอย่างเงี้ยปิดแอร์นะ นี่นะ สักสามพันเปิดแอร์ ปิด เปิด ปิด อ่า คอมแอร์มีนิดเดียว ก็เริ่มเริ่มมีอย่างเงี้ยแนะนำ ค่าของเดิมไม่น้อยเขาอาจจะใช้รถติด ถ้าถามผม ถ้าคุณจะ service ระบบแอร์นะ รถที่ร้านทำมันทำกันทุกคัน แล้วแนะนำลูกค้าบ่อยๆ เป็นสิ่งที่คนมองข้าม ไล่ระบบน้ำยาใหม่แล้วแวะเติมน้ำมันคอมใหม่จะดี เพราะว่า รถเนี่ยใช้งานไปเยอะๆ ระบบแอร์เนี่ย น้ำมันคอมมันก็เหมือนน้ำมันเครื่อง มันเก่าได้มันหมดสภาพ การหล่อลื่นประสิทธิภาพมันก็ด้อยตามนะครับนะอันนี้แนะนำไว้เฉยๆ ไม่งั้นเราลองไปดูก็ได้นี่แรงดันเท่าไหร่นะครับ รุ่นนี้ดูเบรก booster ได้แล้วนะเพราะเป็นตัว minor change จะดูได้แล้วนะครับ นะฮะกรองเชื้อเพลิงอย่างเงี้ยถ้าไม่มีประวัติเปลี่ยนเลยเพราะ เจ็ดหมื่น โลแล้วในคู่มือให้เปลี่ยนที่ หกหมื่น นะครับ แต่อันเนี้ยไม่ต้องรีบค่อยๆไล่เก็บเอา จะได้ไม่เหนื่อยครับ นะฮะ เดี๋ยวไปลองขับก่อนอะไรจำเป็นมากน้อยก่อนหลังอ่าแรงดันดูสองร้อยกว่า อ่าสองพัน อ่า pressure ไม่ได้สูงครับ สองร้อยสามสิบใช้ได้แต่ถ้าเร่งค้างไว้ที่ สามพัน เนี่ยจะได้ยินเลย เพิ่มเติมแจ้งแอดมินนะครับคันนี้ให้ตรวจเช็คลูกรอกสายพานครับเช็คลูกปืนหน้าเครื่องนะครับใส่หูฟังเช็คดูนะครับ ให้ช่างตรวจนะครับ นะฮะความร้อนอ่าเป็นไงแปดสิบเจ็ดปกติ ครับจุดระเบิดเป็นศูนย์เนี่ยเดินเบามีปล่อยเหมือนมีแอบสั่นๆเบาๆ มีมี ก็ตรงปกกับแท่นที่เราเห็นนั่นแหละ นะฮะอ่ะไปลองดีกว่า นะครับ ตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะ อ่าไอสต็อปเขียว นะครับ อย่างวันนี้มีรถ walk in เข้ามาหน้าร้าน Mazda สาม Sky ลูกค้าใช้ไปสามแสนกว่าโลแล้ว เครื่องเกียร์ยังใช้ได้อยู่นะครับเกียร์ก็เริ่มมีอาการบ้างแต่ไม่ได้โทรม แบบแย่เกินไปแต่ก็ถือว่าสามแสนมาไกลแล้วเครื่องก็ยังเดิมอยู่เลยนะครับ อ่ามาลองดูอัตราเร่งนะผมขอจับนะสี่เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งหกสองหนึ่งเจ็ดจุดหก เซตศูนย์ครับข้างหลังโล่งพอดีเลยป้าย มีแกลกนี่นะระบบจุดระเบิดมาแล้วแล้วก็เร่งฮึดฮึดฮึดขึ้นไปไม่ได้ขึ้นทีเดียว สองร้อยเมตร สามร้อย สี่ร้อย พอห้าร้อยร้อยสามเก้าโดยประมาณ หายไปหน่อยหนึ่ง เบรก เบรกได้อืมอยู่เบรกอยู่ใช้ได้ พวงมาลัยไม่ตรงเมื่อกี้นี้รู้สึก คันนี้ช่วงล่างน่าจะไม่ได้ตั้งศูนย์มาหรือเปล่าของเดิมที่ลูกค้าได้รถมานะครับ อ่ะโดยรวมก่อน เกียร์ปกติเมื่อกี้ไม่เจออาการเกียร์วืดเดี๋ยวลองให้อีกทีหนึ่งลองยาวๆหน่อยให้ อัตราเร่งนะครับก็หายไปนิดเดียวไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด นะครับก็ตรวจเช็คพวกหัวทงหัวเทียนได้อย่างเงี้ยนะฮะ แต่ค่ามิดไฟก็ยังไม่ขึ้นนะนี่เห็นนะ นะดูหัวเทียนเลยครับคันนี้หัวเทียนอาจจะเริ่มเริ่มแล้วผมเพิ่งจะทำคลิปไปเมื่อวานนี้ แนะนำตามในนั้นเลย ตรงปกอยู่แล้วเห็นไหมหัวเทียนให้เปลี่ยนที่มันเท่าไหร่แปดหมื่น ตัวเลขมีเจ็ดหมื่นห้าเห็นไหมเริ่มมีอาการแกลกๆบ้าง แล้วก็มีท่อร่วมน่าจะเริ่มสกปรกบ้างอันนี้เป็นการเก็บรายละเอียดไม่รีบ สิ่งที่ควรดูคือหัวเทียนก่อนท่อร่วมค่อยมาล้างทีหลังได้นะครับ อ่ะขออีกทีหนึ่ง อ่ามีแก๊กตลอดเลยอืมเขม่าเลยท่อร่วมเริ่มมาเยอะ เนี่ยผมลองให้ทีหนึ่งได้ไหมถึงเส้นทางม้าลายที่ช่างบีชอบลอง ตึงร้อยยี่สิบหกร้อยยี่สิบเจ็ดอืมไม่อืดนะ พวงมาลัยพวงมาลัยตึงดี แต่ที่ปล่อยมือแล้วกินซ้ายต้องบอกก่อนรถส่วนใหญ่มันจะกินนิดนึงอยู่แล้วครับถนนบ้านเรามันเอียงครับ เนี่ยผมปล่อยมือแล้วนะใช้ได้ เบรกด้วยเนี่ยเบรกไม่ดราม่านะเบรกได้แต่อย่าเบรกแรงนะครับอ่าลองเบรกแรงหน่อย รถไม่ดึงใช้ได้ ถ้าช่วงล่างมันแบบเพี้ยนศูนย์มันเสียมาเยอะหรือเป็นอะไรแปลกๆมาบางคันเบรกแล้วดึงเลยนะครับ แต่ทำก็ต้องมองถนนให้ดีนะครับรถรอบข้างต้องโล่งนิดหนึ่งนะครับ แต่บางคนตกใจแต่อย่างผมผมลองรถก็ เราก็ไม่ตกใจอยู่แล้วอ่าก็แก้ให้ทันแค่นั้นเอง ช่วงล่างได้ผมว่าจะเก็บไว้ก่อนก็ไม่น่าเกลียด นะครับเพราะรถเจ็ดหมื่นกว่าโลบูชปีกนกเนี่ย ถามว่ามันจะเป็นรอยได้ไหมมันเป็นได้อยู่แล้วรถมันใช้งานมาแล้วครับ นะครับอย่าไปซีเรียสกับคำว่าพี่ครับบูชมันอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เกี่ยวอย่าไปดูตรงนั้นช่วงล่างทำผมพูดเลย มีอยู่สามข้อ หนึ่งดังผิดปกติ สองหลวมแปลกๆอันเนี้ยคุณทำเลย นะครับสามแข็งกระด้างอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยผมขับเนี่ยคันเนี้ย ฟีลลิ่งรถก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรปกติ นี่ อืมเนี่ย เออเนี่ยเนี่ยเผาก็ไม่มีอะไรอืมเผาไม่มีนะ ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นปกติครับ แท่นเครื่อง ไม่ได้แย่ อ่าเนี่ยก็ถือว่าซับแรงได้อยู่ยังไปต่อได้อย่างเงี้ยเป็นแบบในเกณฑ์ พอใช้ได้หมดเลยผ่านใช้ไปก่อนได้ นะครับส่วนช่วงล่างสำหรับผมตอนนี้เหรอผมว่าไม่ต้องทำอะไรหรอกคันนี้ ถ้าจะ service นะ เช็คหัวเทียน ดูพวกของเหลวสายพาน เก็บ basic พวกนี้ครับ นะครับน้ำมันเกียร์เนี่ยเคยเปลี่ยนหรือเปล่า เจ็ดหมื่น กว่าโลอ่าส่วนใหญ่เขาไม่ได้เปลี่ยนหรอกเพราะศูนย์เขาไม่มีนโยบายให้เปลี่ยนเราควรรีบเปลี่ยน นะครับตรงนี้จะดีกว่า เก็บพวกนี้พอช่วงล่างเนี่ยเดี๋ยวยกดูทั่วไปยางหุ้มขาดไหมอะไรไหมน้ำมันซึมใต้ท้องเยอะไหมแบบนี้พอแล้ว ระบบแอร์จะไว้ก่อนก็ได้นะครับอันนี้ผมก็แนะนำให้ service ทั่วไปคือมันอยู่ที่ความเนี้ยบของลูกค้าต้องพูดแบบนี้ เนี่ยอ่ากดไปเนี่ยเนี่ย อ่าคุณดูเนี่ยผมกดให้ยาวๆเลย อ่าเบรก โอ้โหอยู่เนี่ยเนี่ย เนี่ยกดอยู่เอียดเอียดเอียดเลยอืมใช้ได้ นะครับเนี่ยดึงได้ อืม ไปไปลองเสียงกัน ไม่ผิดหวังแล้วครับถ้างี้ซื้อมามี paddle shift ด้วย paddle shift ใช้ยังไง อ่าเผื่อใครไม่รู้ กดตึ๊กอย่างเงี้ยมันจะเป็น D เห็นไหมแล้วก็ เอ็ม สี่ คุณกดค้างที่บวกมันก็จะกลับมาเป็น D ปกติ เอาไว้ใช้เมื่อไหร่เช่นบางทีเราขับต่างจังหวัดอยู่แล้วข้างหน้าเนี่ยมันเป็นทางที่เราต้องการจะแซงแล้วแบบขอมั่นใจนิดนึงแล้วก็พันทุ่งทีนิดนึงก็สับเกียร์รอเลย พอสับเกียร์ปุ๊บเราก็บอกว่าอ่ามันจะค้างเกียร์ถูกป่ะก็พอละแซงพ้นแล้วอ่ะ แต่อย่างเงี้ยสมมติกด ดี สี่ ปื๊ดแซงไปปุ๊บพอละอย่าให้เกียร์สับกด D ค้างปึ้งเกียร์ลง เป็นอัตโนมัติเหมือนเดิมเขาเปลี่ยนให้นะครับประมาณนี้ที่มือขวาเนี่ยแหละ ดีครับจริงๆรถเนี่ยมี paddle shift มัน มันช่วยให้การขับสนุกขึ้นด้วย แล้วก็เมื่อวานมีคำถามมาใน YouTube ว่าเอ๊ะ เล่นเกียร์แบบนี้เนี่ยพังไหมตอบแบบนี้ รุ่นใหม่มันเป็นเกียร์ไฟฟ้าอยู่แล้ว การทำงานของเขาเนี่ย เขามี solenoid ที่สั่งการค่อนข้างจะไว ถามว่าใช้มือสับ กับใช้เท้า kick down คล้ายๆกัน เกียร์หรืออุปกรณ์ทุกอย่างมันจะเสียมันจะพังเร็วก็หนึ่งมีแรงกระชาก ถามว่าเรา kick down อย่างเงี้ยหนึ่งสองสามปั้งอย่างเงี้ย มีไหม มีแต่รถรุ่นใหม่ๆเขาทำมาเนี่ยเขาทำมานุ่มนวลแล้วระดับหนึ่ง คุณต้องพูดในมุมกลับกันดีกว่าเหมือนเหยียบก็เปลืองน้ำมัน เหมือนเบรกหนักก็เปลืองผ้าเบรก ใช้หนักๆมีผลไหมมีผลบ้าง แต่มันไม่ได้พังตุ้มตามไปเลยผมตอบแบบนี้ให้ แต่ในกรณีที่ขับมาเร็วๆแล้วลงเขาหรือต้องการแล้วใช้ลบนี่ engine brake ตึ้งตึ้งแรกไม่เป็นไรตึ้ง ตึ้งอีกอย่างเงี้ยอ่าแล้วกระชากอ่ะไม่ดีแต่คุณไปลองได้ Mazda Sky อ่ะมันไม่กระชาก นะครับ นะ เอ๊ะเมื่อกี้เห็นเอ็มมีไฟอะไรแวบๆมานิดนึง อืมแต่เกียร์เขานุ่มนะไม่มีวืดวาดเลยนะ เนี่ย อืมเกียร์เขาปกติครับ เนี่ยแล้วทิ้งไว้แป๊บดึงก็ได้ถ้าเราไม่กดเดี๋ยวมันก็จะกลับมาเป็นดีปกติเอง นะครับ เขาจะมีเวลาของเขา เนี่ยกลับแล้วเห็นนะ อ่าเนี่ยเสียงเริ่มมีนี่ ถ้าลูกค้ากังวลเรื่องเสียงเสียงที่เจอมาจากแม่ปั๊มเบรกครับ อาการนี้ถ้าแก้ไปแล้วนะครับเสียงอาจจะกลับมาได้อีก นะมันไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก แต่มันจะกลับมาไม่เร็วครับ นะครับก็คือคนใช้รุ่นนี้ เจอกันบ่อย แล้วก็ไม่อันตรายบอกไว้ก่อน แต่บางคนไปแก้ไม่จบไม่สิ้นไปเปลี่ยนแหลกพวงมาลัยไม่หายนะครับหาไม่เจอเพราะว่าไม่ได้แก้ในจุดที่มันเป็น ก็กลายเป็นเสียเงินฟรีไป ขอบพระคุณด้วยนะครับเมื่อวานนี้ลูกค้ามาด้าสามคันหนึ่งเขารีวิวไว้หน้าเพจลองไปอ่านกันได้ผมแชร์ไว้แล้ว นะครับลองฟังเสียงลูกค้าพูดบ้าง ด้านหลังมีเสียงงานประกอบก็แก๊กก็แก๊กพลาสติกในตัวรถ ไม่ได้ดังจากนอกรถนะครับ อ่าช่วงล่าง ไม่มีอะไรครับแหลกเหลิกไม่ดังช่วงล่างจริงสำหรับผมนี่คือปล่อยผ่านได้เลย แก้เรื่องเสียงแม่ปั๊มเบรกอย่างเดียวก็สบายหูแล้ว ระบบเบรกดูแล้วไม่มีอะไรครับ นะฮะ ถ้าจะ reset น้ำมันเบรกก็ได้นะครับนะฮะ หรือเราซื้อรถมาอ่ะผมแนะนำเลย จะทำโปรชุดเบรกก็ได้ผมมีโปรที่เปลี่ยนน้ำมันเบรก เช็คสลักเบรกทำความสะอาดเบรกหน้าหลังอย่างเงี้ย นะครับนะชุดนี้ก็ทำเท่ากับได้เช็คเบรกสี่ล้อเราซื้อมาเราได้มั่นใจถ้าเกิดเทศกาลไปเที่ยวเนี่ย จะได้ชัวร์นะครับนะ แล้วก็ คันนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าลองเบรกหน่อย มันจะต้องปลดออโต้ตึ๊บไฟขึ้นแล้วนะ นี่ขึ้นแล้วนะมืออยู่นี่นะไม่ได้ปลดเบรกนะแตะตึ๊บโอเค ต้องคาด belt นะครับอ่าอย่างเงี้ยแตะคันเร่งนิดนึงเบรกจะปลดให้อย่างนี้ปกติ เนี่ย ก็แก๊กก็แก๊กข้างหลังเหมือนอะไรประกอบมันไม่แน่นพวกงานพลาสติก อืม ไม่ได้ดังจากช่วงล่างนี่ จุดระเบิดมีบ้างสูบหนึ่งหนึ่งสูบสองศูนย์สูบสามสองเนี่ย นะครับเช็คหัวเทียนได้เลยความร้อนปกติครับ นะฮะอ่าโอเคนะตามนี้ คันนี้โดยรวม เครื่องยนต์ตรวจเช็คทั่วไปหัวทงหัวเทียนสายพาน นะครับระบบเบรกแนะนำเช็คหล่อลื่นสลักเบรกอะไรพวกนี้แล้วแก้เสียงแม่ปั๊มเบรกคู่หน้าถ่ายพวกน้ำมันเบรก นะครับโดยรวมระบบเบรกก็ผ่าน นะครับ ช่วงล่าง นะครับก็ขับดูแล้วไม่มีอะไรนะแต่เดี๋ยวให้ช่างเขายกดูให้อีกทีหนึ่งจะได้สบายใจ นะครับว่ามีอะไรรั่วซึมอีกหรือเปล่า นะครับเบรกก็อยู่แต่ความเร็วต่ำอาจจะรู้สึกว่าแป้นมันแข็งไปนิดนึงมันน่าจะนิ่มได้มากกว่านี้อาจจะมาจากน้ำมันเบรกครับ นะครับ โอเคนะครับอัตราเร่งอะไรได้หมดเกียร์ปกติแนะนำเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ นะครับกรองเชื้อเพลิงดูประวัติถ้าไม่รู้นัดมาเปลี่ยนกรองเชื้อเพลิงค่อยๆเก็บ นะครับเจ็ดหมื่นกว่าโลอาจจะเปลี่ยนหัวเทียนใช้ไปก่อนก็ได้นะครับ แท่นเครื่องยังไปต่อได้ครับเก็บไว้ก่อนนะครับ นะฮะแหลกพวงมาลัยไม่ดังนะครับนะครับ นอกนั้นโดยรวมคันนี้ถามว่าซื้อมาผิดหวังไหมไม่ผิดหวัง แต่เดี๋ยวขอยกขึ้นดูใต้ท้องอีกทีหนึ่งนะครับพวงมาลัยจะมีเบี้ยวๆนิดนึงเหมือนเขาตั้งมาไม่ดี นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับอย่าลืมนะครับสนใจใช้บริการ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง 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 หก สอง สาม นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง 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 หก สอง สาม หรือติดต่อที่ ไลน์ แอดเพื่อจองคิวนะครับ อาร์ วี เก้า ครับแอดอยู่ข้างหน้า เอ อาร์ ที ตัว V เลขเก้านะครับ อาร์ วี เก้า นะครับสวัสดีนะครับหลังจากที่เราไปไลฟ์กันมานะครับอันนี้มายกรถขึ้นดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูตรวจเช็คนิดนึงว่าสภาพมือสองคันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับเบื้องต้นเราเปิดแผ่นใต้ท้องมา เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเมตรนี่อันนี้ปัญหาคลาสสิกของ Skyactiv นะครับน้ำมันจะชอบรั่วซึมบ้างอย่างเงี้ยเพิ่งเริ่มเป็นแล้วเป็นน้อยอย่าเพิ่งกังวลใจไปใช้ไปก่อนมันยังไม่ได้หยดนะครับแล้วรถหลายๆคันพอเลขไมล์ประมาณนี้แปลว่าไมล์คันนี้ เจ็ดหมื่น กว่านี่ตรงปก นะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยวางแผนเลยประมาณแสนกว่าๆค่อยมาเจอกันนะครับหรือตรวจเช็คเป็นระยะนะครับสิ่งที่เจออ่ะช่างกี้ดูช่วงล่างให้หน่อย นะครับลูกหมากเป็นไงบ้างอ่า นะครับอ่าลองประแจจับดูนะ
เนี่ยครับยังหนืดอยู่นะครับเนี่ย
หนืดนะนี่ดูจากมือช่างกี้เนี่ยเห็นไหม
ครับ
นะครับอ่าอีกข้างหนึ่งลูกหมากเขาผ่านนะครับ นะนี่อ่าดูนี่ เห็นไหม โอเคนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูบูชปีกนก นี่ครับ ก็จะเริ่มมีแตกบ้างอันนี้ตามปกติทั่วไปนี่ เห็นไหม นะครับก็ถือว่าตรงปกนะครับคันนี้ดูแล้วไม่มีอะไรแนะนำเดี๋ยวให้ลูกค้าไปตั้งศูนย์ช่วงล่างลูกค้ามีไปเปลี่ยนโช้คมาอันนี้เป็นคายาบ้า New เอส อาร์ กระบอกฟ้าทั้งสี่ต้นเลยนะก็ถามผมนะครับ feeling จะออกแนวแน่นๆถ้าใครชอบแน่นแน่นจัดๆตัวนี้ดีนะพออยู่ใน Mazda สาม Sky นี้ตอบเลยชอบแน่นเนี่ยตัวนี้ได้เลย นะครับถามว่า character ต่างกันกับ Monroe โอ อี เอส ยังไงจากที่ลองขับ แน่นคนละแนวตัวนี้เนี่ยจะออกแนวแน่นตึบกว่าถ้าคนชอบแน่นตึบกว่าเฮ้ย New เอส อาร์ กระบอกฟ้าสำหรับผมก็ให้ผ่าน นะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าความนวลเนี่ยผมว่าตัวนี้โดยรวมเป็นรองนิดนึงกับตัว Monroe นะครับจะเด่นกันคนละด้านแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่ได้แคร์ feeling ชอบขับแบบลุยๆหน่อยผมว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์กว่า นะครับคือสายลูดๆหน่อยอะ New เอส อาร์ กระบอกฟ้านี่ผมว่าเฮ้ยไปได้แจ๋วเลยนะครับแต่ถ้าเกิดผ่อนลงมานิดนึงคือมันหนีกันไม่เยอะถ้าอันเนี้ยเต็มสิบ หมายถึงความแน่นนะอันนี้เบอร์สิบแล้วกันมอนโรน่าจะอยู่ลงประมาณเบอร์แปด แปดกับสิบแต่ในความนวล กลับด้านกันนิดนึงมอนโรจะไปนวลเบอร์สิบอันนี้ความนวลเบอร์แปดกลับด้านกันอย่างที่บอกช่วงล่าง นะครับทุกอย่างมีดีมีด้อยเลือกกันดูนะครับแล้วก็คันนี้โดยรวมเช็คดูแล้วเนี่ยประวัติเก่าคู่มือเนี่ยมีลงไว้หมดเลยคันนี้เป็นรถที่สายจอด นะครับเช็คระยะส่วนใหญ่เช็คตามเวลาเพราะนั้นวันนี้ผมแนะนำลูกค้าในเรื่องของ service เรื่องของเหลวแล้วก็ตรวจเช็คเรื่องของสลักเบรกนะครับแล้วก็คันนี้อย่างที่บอกครับช่วงล่างเนี่ยมีเสียงดังในเรื่องของปั๊มเบรกนะครับนะนี่หน้าขวา เนี่ย มาเลยนะครับโอเคนะครับแล้วก็นิดนึงคันนี้แผงแอร์อ่ามีซึมเป็นจุดอยู่นิดนึง พยายามจะถ่ายให้เห็นเห็นไหมเนี่ย อ่าเห็นไหมเป็นดวงเลยนี่ นะครับอันนี้แจ้งไว้ก่อนอันนี้บอกลูกค้าให้ดูแล้วอันนี้ต้องเฝ้าระวังถ้าเกิดว่ามีอาการแอร์ไม่เย็นหลังจากนี้ก็คือมันรั่วซึมนั่นเองนะครับแล้ววันนี้ลูกค้าจะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ไปก่อนนะครับแล้วก็มีเปลี่ยนตัวดันสายพานฝากไว้เท่านี้แหละครับสำหรับการเช็ครถมือสองนะครับคลิปนี้ก็น่าจะพอได้ประโยชน์บ้างนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในตอนต่อไปอย่าลืมนะครับ รถมือสองสำหรับผมท้ายที่สุดถ้าขับแล้วไม่ชอบไม่ใช่อย่าไปตัดสินใจซื้อเลื่อนผ่านเลย การขับรถเป็น final แล้วนะครับที่คุณจะก่อนจะจ่ายเงินนะครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ